และตอนนี้ก็อยู่ใน map Block Eating Simulator เป็นแบบที่เราก็ต้องเก็บไอ้จุดโง่ๆพวกเนี้ยไปเรื่อยๆให้เราตัวใหญ่แล้วก็ไปเขมือบไอ้ตัวโอ้โห หกแสนไปไกลพี่ไปไกลคิดไปเองหรือมันมาใกล้ผมวะนะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้หนึ่งพันนุ้ยผมเก็บได้ปะ มันหนึ่งพันไม่ใช่เหรอโอ้โหดนตรีมันก็เร้าใจเหลือเกินนะ มาดิมาดิผมอยากหวดกับตัวใหญ่ว่ะ อยากหวดกับไอ้ตัวใหญ่ๆว่ะอยากหวดกับรุ่นใหญ่อ่ะรุ่นใหญ่มาเก็บผมทีดิมาดิรุ่นใหญ่มาเก็บผมทีดิรุ่นใหญ่ดูคิดดูเอาแล้วกันว่าขนาดตัวใหญ่ยังยังต้องหนีผมอ่ะ เห็นตัวเล็กกว่าก็รังแกได้อ่ะเออเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเออใกล้เคียงใกล้เคียง มาดิมาดิศึกตัดสิน รุ่นเล็กชนรุ่นเล็ก ไอ้นมอะ ออกเกมหนีกูเลยเหรอเข้าใจแหละว่าเก่งอ่ะแต่บางทีน้องก็เกินไปเนาะบางทีน้องก็เกินไปเนาะน้องออกเกมหนีพี่เลยเหรอ เอ้ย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 ขอเก็บบ้างดิขอเก็บบ้างดิเอ้ยขอบ้างดิอย่ามาใกล้เคเคเราเจ็ดพันแล้วเจ็ดพันละเรามีสิทธิ์ขึ้นแสนได้นะเนี่ยเรามีสิทธิ์ขึ้นแสนได้นะเนี่ย